สวัสดีครับคนบ้าเกมทุกๆคนพบผมนนท์ AS Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาคลายเครียดกับโหมด fast 5v5 นะครับ ทีมผมเกมนี้ก็จะมี2 mage 2 carry และ1แท้งนะครับ ไม่มี jungle ครับ ผมจะเล่น veera นะครับ เป็น mage อีกตัวก็จะเป็นลาสนะครับ ส่วน carry จะเป็นไฮยาเตะกับวาวไฮนะครับ แทงก็จะเป็นโตโร่ครับ โหมด fast 5v5 จะเป็นไง ครั้งแรกที่จะเล่นจะไหวไหมจะ work ไหม ไปดูในคลิปเต็มพร้อม ๆ กันได้เลยนะครับ
คุณกำลังตีป้อมร้อนๆกับ ROV
เริ่มเกมมาครับ ผมยังไม่รู้เลยผมต้องเข้าเลนไหน ก็หยิบ mage กันมา2ตัว carry 2ตัว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตอนนี้จะวิ่งขึ้นไป offlane ก่อนนะครับ รู้สึกว่าเกมมันจะวิ่งเร็วนะครับ คิดว่าน่าจะวิ่งเร็วแบบนี้ทั้งเกมครับ ให้สมกับชื่อ fast 5v5 ครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
My turn.
ดีมาก
Nothing can stop me.
Double kill.
จากที่เห็นเล่นมาถึงตอนนี้รู้สึกเลเวล
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีมังกรหายไปแล้ว
กับเงินจะขึ้นเร็วกว่าปกตินะครับ สมกับชื่อ fast 5v5 ครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมั่วทุกเลนครับ เก็บทุเรียนไปหนึ่ง
Defeated an enemy. An enemy has been.
อย่างนี้ก็สนุกสิครับ วิ่งเติมทุกเลนไปเลย บนล่างบนล่างบนล่าง
Destiny has been broken. How about something
You have defeated an enemy.
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
เก็บได้อีกหนึ่งสองตัวครับ เติมบนอีก วิ่งเร็วมากเลยนะครับ เติมไฟได้มันมาก
โจมตี ทูเลน
เก็บอีกหนึ่งครับ
มาหรอก เลือดเหลือน้อยแล้ว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คิดว่าโหมดนี้เหมาะสำหรับฮีโร่ late game นะครับ เพราะเงินขึ้นเร็วมาก ตัว late game น่าจะได้เปรียบนะครับโหมดนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคลิปหน้าผมจะหยิบยอนหรือฮีโร่ late game ตัวอื่นมาลองเล่นดูนะครับ
It's mine now.
Ultimate. Onslaught. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Bloodbath!
Let the darkness embrace you.
Bloodbath!
I will liberate you.
An enemy has been defeated. Onslaught! Double kill! Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Triple kill!
Shall we enter a covenant?
An enemy has been defeated.
You will be mine forever.
Your team has destroyed a tower. Double kill! Dominating!
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ
Victory!
ส่วนตัวคิดว่าโหมดนี้เป็นโหมดที่สนุกอีกโหมดหนึ่งนะครับ เพราะว่าของมาเร็ว แต่ส่วนตัวคิดว่าเหมาะกับฮีโร่ late game นะครับ เพราะว่าของมันจะมาเร็วกว่าปกติ เติมไฟได้เร็วมากกว่าปกตินะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ ส่วนวันนี้ลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ